เที่ยวไปได้อยู่นี่
นะครับ ตอนนี้บรรยากาศยามเช้าครับ
ผมชอบไปตัก
ตอนนี้
ป่าครับมันซีอยู่
ปลาดึงเบ็ดลงน้ำครับ <laughs> คุณครับ อยู่เกาะน้อยๆข้างหน้า
สายเศร้า บ๊ายบายกลับบ้านกลับบ้าน
<laughs>
เอาแม่แค่
อยู่ใส่ละสุ
ตายืนมึงก็มึงนั่งเฮ้ยเซียนบ่ นี่พี่พี่ครับพี่ครับเอากับค่ายนี่ครับ แม่นดิ แม่นบ่ แม่นเดี๋ยวนะ โอ้หลุดแล้ว
ไป
ไปครับโอ้ แม่นก่อนดิ แม่นว่าสัตว์ยืนมึงหัวเรียกอะไรแม่นเดี๋ยวโอ้หลุดอ่ะ
คุณดิ
หลุดอ่ะ
รถกระคักวะ
ยูนิ่งเกินยังเลย ไอ้กีฬาอ้อมอยู่
ห้องพ่อใหญ่น่ะจอดก็ไม่จอดสักที
เฮ้ยไปฝึกยาเพิ่มมา อยู่แล้ว ตาเอาโอ้ย
จับเอาไหมจ๊ะ
ไพโอเนียเฮา
จะจับเอาจ๊ะ
ตาจับมันไม่ได้ ไพโอเนียตำนาน
นั่นแม่ไม่มึงแม่จ๊ะ
เรียบร้อย
ไม่มึงเชื่อไหม
จะต้อง
ไม่ไม่
อุ้ยหลอกเลยหายโอ้รอบไพโอเนียโอ้หยุดแล้ว อยู่บ่กองก็ อยู่อยู่ อยู่อยู่อยู่ โอ้ยมา
ไงจังหวะนี้จักอยู่บ่อยู่ครับ ต้องลุ้นกันแล้ว
อยู่อยู่
โอ้ยสมกูดำหมด
อุ้ยใส่ยิงใส่ยิง มามามามันขึ้นมาไงเป็นไงเท่ บนบนแห้งแล้วบนแห้งแล้ว เฮ้ยตายยังวะ
ไปโซไปเป๋ไปนั่น
นะนะ อุ้ย
จังหวะนี้ครับ
อุ้ยมันสูงวันสูงวันสูงวัน
ดึงเป็นดึงครับจักไปยังละ <laughs> มือสั่นครับหนาว
อ๋อ เฮ้ยไหนวะอุ้ยอุ้ยตัวใหญ่วะ โอ้ย
โอ้ ปลาสวายครับพี่น้อง
ไปเบรกไปเบรกโอ้
เอาลุด จบกันครับพี่น้องลุดแล้ว
มึงไฟมันเลียนเลยว่ะ เรียบร้อย
เรียบร้อยครับลุดแล้วลุดแล้ว